สวัสดีค่ะ วันนี้ มาแล้วคิดถึงกันไหมคะ คิดถึงวันนี้ไหม มา วันนี้มาไลฟ์แล้วค่ะ เดี๋ยวมารีขอ แชร์ไลฟ์ก่อนนะ <laughs> เราไม่ได้แชร์ไลฟ์เลย ช่วงนี้ขี้เกียจทำปกอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้ทำปกเลยเดี๋ยวค่อยมาทำปกย้อนหลัง และเวลาที่เราคิดว่าเราจะทำปกย้อนหลังอ่ะ เราก็จะลืมทุกทีเลยนะ มา สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะมันคิดถึงกันไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณคินสลานะคะ สวัสดีคุณวาวุนคุณวาวุนวันนี้มีแต้มบุญมาแบ่งกันเปล่า สวัสดีคุณนิกกี้นะคะ มา พร้อมเจอมาหรือยัง3 2 1เอ๊สวัสดีครับ เอ็งไง คิดถึงกันไหม เมื่อวานอ่ะ หนูคิดว่า มันเป็นวัน อังคาร แล้วก็เลยทำงานจะลืมวันลืมคืนเลยค่ะ เพราะว่าคิดว่ามันเป็นวันอังคาร วันนี้ มาไลฟ์กับ เกม Wuwa ค่ะ คือพอดีมารีเพิ่ง ได้คอมใหม่มา ก็ สเปคเห็นว่าแรงมากๆ ใช่ แรงแบบแรงจัดประหลัดบอกเลย ทีเนี้ยมารีก็เลยแบบว่า เอามาเปิดเกมเล่นกันว่าจะมาเปิดเกมลองเล่น แต่ว่าไม่รู้ว่าแบบ คือจะเล่นเกมไหนดีที่แบบกราฟิกสวยๆใช่ไหมเพื่อนก็เลยแนะนำ Wuwa มา คือตอนแรกมารีก็เออเฉยๆแหละ แต่ว่า พอไปลอง เห็นสาวนมใหญ่ทรงพี่สาวแล้วอะ คือก็แบบชอบมากก็เลยแบบ ลองแล้วกันอะไรแบบเนี้ย <laughs> แล้วทีนี้ก็เลยไปได้ไอดีเพื่อนมา บอกว่าขอยืมไอดีหน่อยเพราะว่าถ้ามารีสมัครใหม่อ่ะ เอามา stream อะคงจะไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันแบบว่ามันเป็นเมืองมันไม่มีอะไรเลยมันคือเมืองเริ่มต้นแต่อันนี้คือแบบเมืองสวยแล้วแถมเพื่อนมีตัวละครแล้วด้วย ดูจีสวยไหม <laughs> เฮ้ทีนี้โอ้โอ้โอ้ เมื่อกี้แอบเห็นกางเกงในแบบๆเอ๊ะ ชอบจัง หอม หอมมาก คือลือ หอมคือลือคือลือคือลือไปเลยค่ะ วันนี้หนูก็จะสลับจองเลยนะคือหนูเป็นแบบว่า หนูกำลังฝึกการใช้จอบนจอล่างวันนี้ คือนอกจากได้คอมใหม่แล้วก็ได้จอใหม่ด้วย จะบอกว่าจอสวยมาก ซึ่งมารีไม่เข้าใจว่ามันเป็นเกมว่ายน้ำหรือไงมารีว่ายน้ำตลอดเวลาเลยเดี๋ยวก็ว่ายเดี๋ยวก็ว่ายว่ายอีกแล้วอ้าวทีนี้ไม่ว่ายน้ำแล้วตกตก ตกไปใส่ อ้าว หรือว่าจะได้ว่ายน้ำอ่ะก็เลยมาทดสอบเป็นไงทุกคน อันนี้มารีขอความเห็นว่าพริ้วไหมแล้วก็โมเดลมารีพริ้วขึ้นไหมคะ แบบ มันฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวพูดจาได้รู้เรื่องขึ้นไหม อ่ะกลับเป็นหมดมารีหมดเดิมเหมือนอ่ะใส่วงแหวนให้ด้วย เฮ้ยดูดีขึ้นไหม